สวัสดีครับ ผมนิกนะ <coughs> อยากจะมา <coughs> พูดนิดหน่อยนะครับเช้านี้ผมไม่มีเวลามาก <coughs> เพิ่งจะตื่นนอนมา <coughs> ได้เห็นคอมเมนต์ของบางคนมาทิ้งข้อความเอาไว้นะครับ ถามผมว่าคุณนิก เราจะทำยังไงกันดีถึงจะช่วยให้พี่น้องนักศึกษา ที่ถูกจับไปนั้นถูกปล่อยตัวออกมานะครับ คำตอบของผมก็คือไม่ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับไม่ต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตอนนี้เกมมันอยู่ในคอร์ตมันอยู่ในคอร์ตของพวกรัฐบาลควยสมชายนะครับ คือ อยากให้พวกเราเข้าใจว่า <coughs> เราต้องเข้าใจแนวทางการต่อสู้นะผมคิดว่า ผมเข้าใจแนวทางของน้องๆนักศึกษาพวกนี้เขา อยู่บ้างนะครับ <coughs> คือตอนนี้แรงกดดันเนี่ยนะแรงกดดันทั้งหมดเนี่ย ในโลกไม่ว่าจะเป็นจาก Amnesty International นะครับ AI หรือว่าจาก กลุ่ม Human Rights ต่างๆซึ่งในเช้าวันนี้ผมเพิ่งจะเห็นข่าวของ United Nations Human Rights นะครับขององค์กรสหประชาชาติเองก็ตามตอนนี้ได้ออกมาแถลงนะครับเรียกร้องให้พวกนี้ปล่อยนักศึกษาและเลิกจับกุมคนนี้มาออกมาต่อต้านแสดงความคิดเห็นทางการเมืองทั้งสิ้น คืออยากให้พวกเราเข้าใจว่าตอนนี้ แรงกดดันทั้งหมดเนี่ย มันอยู่บนหัวของไอ้พวกรัฐบาลเหี้ยพวกนี้นะ คือทั้งโลกเนี่ยกำลังเพ่งเล็งนะ นักศึกษาพี่น้องน้องๆนักศึกษาทั้งหลายที่เขาทำกันอยู่เนี่ยเขามาถูกทางแล้วผมจะบอกให้นะครับสิ่งที่ผมบอกหลายๆครั้งนะใน 2-3 คลิปที่ผ่านมาก็คือว่า เราหานะครับในสมรภูมิการต่อสู้นะ strategy ของเราก็คือ เราหาจุดอะไรก็ตามที่มันเป็นจุดอ่อนของมันแล้วเราเมื่อเราเจอแล้วคุณต้องบีบนะ คุณจะไปคลายนะครับจะไปคลาย คุณบีบแล้ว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 คุณสร้างแรงกดดันแล้วคุณสร้างแรงกดดันคุณบีบจนกว่ามันจะหยุดหายใจนะ รัฐบาล ไอ้ควยสมชายนี่มันจะอยู่อีกไม่นานผมดูแล้วเหมือนกับว่ามันกำลังจะจนตรอกอยู่แล้วนะเพราะนั้นนี่ไม่ใช่เป็นเวลาที่จะมาลดละนะครับนี่ไม่ใช่เป็นเวลาที่จะมายอมแพ้ นี่ไม่ใช่เป็นเวลาที่จะมา ยอมในข้อตกลงของมันอะไรก็ตามนะครับ pressure ไม่ได้อยู่ที่กลุ่มน้องๆนักศึกษานะครับแรงกดดันทั้งหมดไม่ได้อยู่บนน้องๆนักศึกษาแรงกดดันทั้งหมดตอนนี้มันอยู่ที่รัฐบาลควยสมชายมันไม่มีทางที่จะทำอะไรที่กับพวกนี้ได้นะกับพวกนักศึกษาพวกนี้ได้ อย่างมากมันก็ออกมาแถลงบอกว่า โอ้ถ้าทำไมออกมาทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะทำไมไม่เห็นแก่ชาติบ้านเมืองไม่เห็นแก่ ความสงบของบ้านเมืองเหรอนะไม่เกรงใจเหรอ ผมไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเพราะมันไม่เคยสนใจเรามันไม่เคยเห็นหัวประชาชน นะสิ่งที่น้องๆนักศึกษาเขาทำกันอยู่นะถูกต้องแล้วนะครับถ้ามันจับไป14คนนะ ท้าให้มันจับอีก14คน นะถ้ามันจับไปอีก14คนท้าให้มันจับอีก28คน นั่นคือแนวทางนะนั่นคือแนวทาง สิ่งที่มันจะต้องแก้มันจะต้องแก้ตัวมันต้องไปแก้ตัวกับ UN มันต้องไปแก้ตัวกับ AI มันต้องไปแก้ตัวกับองค์กรสื่อต่างประเทศทั้งหมดนะ เวลามันทำร้ายนักศึกษาเวลามันจับเข้าไปอยู่ในค่าย นะมันไม่สามารถที่จะทำร้ายนักศึกษาได้ในขณะที่คนทั้งโลกกำลังมองมันอยู่เข้าใจไหม กำลังมองมันอยู่ นะถ้าเผื่อประชาชนนะถ้าประชาชน ไม่ออกมาสนับสนุนนักศึกษาแล้วปล่อยให้ข่าวนี้มันเริ่มซาลง ตรงนั้นแหละครับจะเริ่มอันตรายนะตรงนั้นจะเริ่มอันตรายเพราะฉะนั้น ถ้า ผมถึงบอกว่า คนที่บอกว่ารักประชาธิปไตยพวกคุณต้องออกมานะครับออกมาสนับสนุนเขาอย่าให้เรื่องนี้มันหยุดอย่าให้เรื่องนี้มันหยุด โมเมนตัมกำลังอยู่ในฝ่ายของประชาธิปไตยนะครับ ตอนนี้ไอ้รัฐบาลควยสมชายนี่ไอ้เฮียนายกนี่มันออกมานะบอกว่ายอมรับนะครับบอกว่าไม่มีเงินที่ให้ชาวนาแล้วไม่มีเงินที่ให้เกษตรกรแล้วนะครับ เงินหมดคลังนะครับ อยากจะบอกให้พวกมึงรู้ไว้นะพวกมึงดูไว้แล้วกันนะประเทศกรีซนะโอเคมึงดูไว้แล้วกันนะ ว่า อนาคตของประเทศจะเป็นยังไงถ้ารัฐบาลนี้ไม่ลาออก นะกูจะบอกให้พวกรัฐบาลทหารเหี้ยๆเนี่ยกูบอกให้ปัญหาทั้งของประเทศไม่ใช่เป็นไม่ให้นักศึกษาปัญหาของประเทศไม่ใช่เป็นพวกที่เรียกร้องออกมาที่จะมีสิทธิ์มีเสียงในสังคมนะกูไม่รู้ว่าพวกมึงแดกอะไรหรือดมกาวอะไรกันอยู่นะถึงบอกว่าโอ้โหนี่ประชาธิปไตยเมืองไทยเดี๋ยวนี้มีมากกว่าในอดีตนะไม่รู้ว่าหัวควยส้นตีนอะไรมาคิดกัน นะ เด็กป.4 มันดูแล้วมันก็มีคำตอบแต่พวกมึงนี่โง่เกินกว่าที่จะเห็นได้ นะไอ้พวกสลิ่มส้นตีนที่สนับสนุนรัฐบาล เหี้ยๆรัฐบาล ที่มี IQ ที่กับปลิงนะแก้ปัญหาเหี้ยอะไรก็ไม่ได้นะ พวกมึงเนี่ยนะจะบอกให้นะ กว่าพวกมึงจะตาสว่างเนี่ย นะมึงจะไม่มีอะไรเหลือมึงจะไม่มีอะไรเหลือติดตัวนะ บอกให้ ไอ้รัฐบาลควยสมชายเนี่ย <coughs> มันต้องการที่จะกระชับอำนาจนะเอาเงิน ของรัฐบาล มาพอกพูน เงินเดือนให้กับข้าราชการสัญญาไว้ให้กับข้าราชการไม่จะขึ้นเงินเดือนอย่างงู้นอย่างนี้ นะ ลมๆแรงๆนะมันจะจ่ายเงินเดือนให้ใครไม่ได้ถ้ามันไม่มีเงินนะนั่นมัน obvious นะเป็น common sense สามัญสำนึกมึงไม่ต้องมี IQ สูงอะไรที่จะเข้าใจในจุดนี้บอกให้ นะอะไรก็ตามที่มันสัญญาพวกมึงเอาไว้เนี่ย <coughs> นะ มันจะทำได้ไม่นานหรอกบอกให้นะ เมื่อมันบากหน้าต้องไปยืมเงินจาก IMF เมื่อมันบากหน้าต้องไปยืมเงินจากองค์กรในโลกนะ แล้วเขาบอกว่าพวกมึงเป็นใครพวกมึงเป็นรัฐบาลโจรเรื่องอะไรกูจะให้เงินมึงยืมนะ เวลาคนก็ไปยืมเงินที่กับ IMF เนี่ยรัฐบาลของเขา legitimate เป็นรัฐบาลที่มาด้วยความชอบธรรมนะ ในโลกนี้ไม่มีใครต้องการที่จะดีลกับโจรบอกให้มึงอยากจะแก้ปัญหาของประเทศมึงลาออกนะ วันที่มึงลาออกเมื่อไหร่วันที่ประเทศมีเลือกตั้งถูกต้องตามระบบรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ นะวันที่รัฐบาลมาจากประชาชนเมื่อไหร่เมื่อนั้นโลกเขาจะยอมรับและเมื่อนั้นทุกอย่างจะ normalize เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมึงอย่าไปหวังนะอย่าไปหวังพึ่งรัฐบาล รัฐบาลส้นตีนนี่นะเพราะไม่มีทางที่มันจะแก้ปัญหาที่อะไรได้ทั้งสิ้น นะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะหนุนให้พวกเรานะครับ พวกน้องๆนักศึกษานะครับกลุ่มประชาธิปไตยใหม่ที่ออกมาแถลงวันก่อนบอกว่าจะไม่หยุดคุณมาถูกทางแล้วอย่าหยุดนะครับอย่าหยุด อย่าหยุด ออกมาสนับสนุนและคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับคนอื่นด้วยเหมือนกันประชาชนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นนักศึกษานะครับเวลาเขาออกมา มีกิจกรรมอะไรออกมาสนับสนุนเขานะ ผมคิดว่ามันใกล้แล้วแหละนะมันคุยโวว่ามันจะอยู่ต่ออีก2 ปี นะผมคิดว่ามันไม่เป็นคงเป็นไปได้ยากนะคงเป็นไปได้ยาก ดูจากสถานภาพทางการเมืองตอนนี้แล้วนะ <coughs> pressure ทั้งหมดอยู่บนหัวของมันนะ ภายในสิ้นปีนี้ ถ้า เงินบาท นะ ยังอยู่ในระดับนี้อยู่ผมจะแปลกใจมากทีเดียว นะ เพราะฉะนั้นผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนตอนนี้นะครับอยากจะหนุนให้กับพวก เราทุกคนเนี่ยออกมาสนับสนุนเขาแล้วก็ ความแรงกดดันที่กำลังสร้างอยู่นั้นอย่าลดละนะครับ แท้ที่จริงแล้วตรงข้ามควรจะเพิ่มมากขึ้นนะครับควรจะออกมามากขึ้นนะครับท้าให้มันออกมาจับนะตอนนี้ สหประชาชาติกำลัง เพ่งเล็งมันอยู่ นะ ไอ ประเทศทั้งหลาย ที่ยังทำการค้าอยู่กับประเทศไทยนะตอนนี้เขาก็ชักจะเอื่อมละอาเต็มทนแล้วเพราะฉะนั้น อยากจะหนุนให้เราเห็นถึงจุดนี้นะครับ ทำยังไงที่จะช่วยให้น้องๆนักศึกษาออกมาเลย นี่คือแนวทางครับคุณไม่ใช่ คุณจะไม่ช่วยในการต่อสู้อะไรทั้งสิ้นถ้าเรายอมแพ้นะถ้าคุณยอมแพ้ ไม่ออกมานะคุณกำลังไม่ได้ช่วยในการต่อสู้เพราะฉะนั้นออกมาสร้างแรงกดดันไว้เยอะๆนะครับอย่าหยุด บีบ เจอจุดอ่อนเราเจอจุดอ่อนแล้วเราต้องบีบแล้วเราจะไม่ปล่อยจนกว่ามันจะแพ้จนกว่ามันจะ รัฐบาลนี้จะสิ้นลมหายใจ นะ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ